สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ปานาอาครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาลอกกาบอ้อยนะครับ ก็เป็นอ้อยพันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับ ถึงวันนี้นะครับ อายุอ้อยก็สามเดือนกว่าๆนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ผมก็มีความจำเป็นนะครับที่ นะครับต้องลอกกาบอ้อยนะครับ ก็ด้วยเหตุผลที่ว่านะครับช่วงนี้ก็ นะครับแต่ละวันนะครับ ฝนก็ค่อนข้างตกบ่อยนะครับ เบาบ้างหนักบ้างนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ละวันนะครับ การที่อ้อยจะได้รับแสงก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะส่วนใหญ่ท้องฟ้าค่อนข้างปิดนะครับ วันนี้นะครับ แดดส่องแต่เช้านะครับ ผมก็เลยมานะครับลอกกาบอ้อยหรือว่าสางกาบอ้อยให้กับอ้อยนะครับ อายุสามเดือนกว่าๆนะครับ เพื่อให้เขาได้รับแสงนะครับ เต็มที่นะครับ แม้ว่านะครับแต่ละวันนะครับ อ้อยนะครับเขาจะได้รับแสงค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่านะครับส่วนนี้เราควรมาบริหารจัดการนะครับ เพื่อให้เขานะครับได้รับแสง นะครับ เท่าที่เขาได้รับได้นะครับ เพื่อนะครับ ให้เขานะครับได้นำแสงนะครับ ไปใช้ในการสังเคราะห์แสงนะครับ เพื่อ นะครับสร้างอาหาร นะครับไว้สำหรับเลี้ยงนะครับ ตัวของเขานะครับ ไม่ว่ากิ่งก้านสาขานะครับ รวมถึงรากด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การลอกกาบอ้อยนะครับ มันก็ช่วยนะครับ ในเรื่องของนะครับ เป็นที่หลบซ่อนของพวกนะครับแมลงนะครับ ที่จะมาอาศัยนะครับ เพื่อ ครับคอยทำลายหรือว่าคอยเข้านะครับกัดเจาะต้นอ้อยที่เราปลูกนะครับ ไม่ว่าส่วนใบนะครับ ส่วนลำต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การลอกกาบอ้อยนะครับ ผมก็ สังเกตที่ว่าโดยเฉพาะอ้อยที่อยู่ในช่วงหน้าฝนนะครับ อ้อยอายุสามเดือนสี่เดือนเนี่ยนะครับ ถ้าเราลอกกาบอ้อยเนี่ยนะครับ การขยายลำปล้องเขาด้านข้างนะครับ ค่อนข้างค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ ถ้าหากเราไปเปรียบเทียบกับอ้อยที่อายุเท่ากันนะครับ ที่เราไม่ลอกกาบอ้อยนะครับ นะครับ อ้อยตรงนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็ นะครับ จะเป็นอ้อยลักษณะยืดยืดมากกว่าที่จะขยายนะครับ ด้านข้างออกด้านข้างนะครับ นะครับ ตรงนี้ผมว่ามันน่าเกี่ยวมันน่าจะเกี่ยวข้องกับนะครับ เรื่องสังนะครับ เรื่องแสงเรื่องอะไรนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ กับการล่อยกับการลอกกาบอ้อยนะครับ ในช่วงที่อ้อยอายุยังเล็กๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ พออ้อยนะครับได้รับแสงนะครับ มันก็ส่งผลดีต่อ ต่อดินนะครับหลุมนะครับบริเวณที่เราปลูกอ้อยนะครับ เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ หลุมอ้อยนะครับก็จะนะครับ อิ่มไปด้วยน้ำนะครับแต่ละวันนะนะครับกว่าจะเซ็ตตัวหรือว่ากว่าจะแห้งได้หรือว่ากว่าจะนะครับ ระบายน้ำออกไปได้ก็ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรนะครับ ซึ่งแสงตรงนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องนะครับทำให้ นะครับโดยเฉพาะบริเวณผิวหน้าดินนะครับบริเวณหลุมอ้อยของเราเนี่ยครับ มีโอกาสแห้งนะครับ พอแห้งนะครับขึ้นมาหน่อยนะครับมันก็เป็นข้อดีก็คือ นะครับทำให้ดินนะครับ นะครับเกิดช่องว่างนะครับเกิดช่องว่างของเนื้อดินนะครับระหว่างดินที่แห้งกับดินที่ ยังชื้นอยู่อย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นผลดีต่อ ต่อการไหลหรือว่าการแทรกตัวของ ของอากาศหรือว่าออกซิเจนนะครับที่มีความจำเป็นนะครับสำหรับ อ้อยนะครับเพื่อใช้ในการหายใจก็ประมาณนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเราลอกกาบอ้อยนะครับมันก็ทำให้นะครับพื้นที่นะครับบริเวณหลุมปลูกของเราเนี่ยครับ โล่งเตียนนะครับ นะครับ นอกจากแสงแดดนะครับส่องทั่วถึงแล้วนะครับ พวกสายลมนะครับพวก ลมอะไรต่างๆมันก็พัดผ่านได้สะดวกนะครับ อันนี้ก็คือนะครับเหตุผลที่ที่ผมต้องลอกกาบอ้อยในช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ว่าถ้าหน้าแล้งเนี่ยลอกได้ไหมก็ก็ลอกได้แต่ว่านะครับในส่วนตัวผมผมคิดว่านะครับไม่ไม่สมควรลอกเพราะว่าช่วงหน้าแล้งอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ซึ่งแสงแดดนะครับบางช่วงโดยเฉพาะช่วงบ่ายเนี่ยครับ ที่ตลอดทั้งวันนะครับแสงแดดจัดอย่างเงี้ยนะครับ ด้วยความร้อนของแสงแดดแสงแดดนะครับมันอาจจะส่งผลเสียต่อ ต่อลำอ้อยนะครับที่อายุยังน้อยแล้วก็เราไปลอกนะครับก็ทำให้เกิดการสูญเสียน้ำนะครับ ของลำอ้อยนะครับมากเกินไปนะครับเมื่อมันก็จะส่งผลเสียต่อการเจริญเติบโตของอ้อยนะครับตามมานะครับ ก็ขอเน้นย้ำนะครับนิดนึงเนาะก็คือช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็ไม่สมควรลอกกาบอ้อยเนาะ นะครับ แต่ว่าหน้าฝนนะครับก็สามารถทำได้เพราะว่า ก็ด้วยที่ผมที่บอกนะครับ ครับแต่ละวันแสงแดดค่อนข้างน้อยนะครับ สภาพอากาศนะครับโดยรอบก็ค่อนข้างนะครับ มีความชื้นนะครับมันก็ไม่ค่อยส่งผลต่อ ต่อการสูญเสียนะครับ นะครับเสียน้ำเสียอะไรนะครับจากนะครับที่นะครับ เขามีการหายใจหรือว่ามีการนะครับถูกเผาถูก นะครับจากแสงแดดในช่วงหน้าหน้าร้อนอย่างเงี้ยครับ อ้อยบริเวณนี้ผมผมปลูกนะครับทั้งหมดสี่สายพันธุ์นะแต่ว่าปลูกนะครับสายพันธุ์ละไม่มากนะครับ สิบห้าหลุมสิบหกหลุมประมาณนี้ครับ ก็มีทั้งหมดนะครับหกสิบกว่ากอก็ประกอบด้วยสายพันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับ ตามที่ผมได้กำลังลอกกาบอยู่ขณะนี้นะครับ ก็มีอ้อยสิงคโปร์เล็กนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับอ้อยดำนะครับอ้อยดำไต้หวันนะครับแล้วก็อ้อยดำมอริชัสนะครับก็รวมแล้วก็เป็นสี่สายพันธุ์นะครับ ก็หลักๆแล้วก็ปลูกไว้นะครับปลูกไว้ทานนะครับไว้จำหน่ายท่อนพันธุ์แล้วก็ปลูกไว้นะครับสำหรับขยายพันธุ์นี่ครับ ก็ปลูกไม่มากนะครับปลูกอ้อยแต่ละครั้งนะครับผม นะครับ ขณะที่เรานะครับขณะที่เราลอกกาบนะครับถ้ามีดงมีหญ้านะครับต้นใหญ่ต้นนะครับที่มันจะเป็นอุปสรรคต่อการนะครับหาอาหารของลำอ้อยเนี่ยเราก็ นะครับดึงออกนะครับ อ้อยพันธุ์นี้นะครับมันก็มีข้อดีก็คือเขาลอกกาบค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ทรงใบเขาค่อนข้างนะครับใบแหลมนะครับใบแหลมพอสมควรนะนะครับ ขนคายไม่ค่อยเยอะนะครับการเข้าจัดการได้ง่ายนะครับ การขยายป้องยืดป้องก็ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างทนแรงนะครับพอสมควรนะนะครับแต่ว่าอ้อยพันธุ์นี้ต้องการนะครับเขาเป็นพืชที่เขาเป็นอ้อยอีกชนิดหนึ่งที่ต้องการน้ำพอสมควรนะนะครับ นะครับอาจจะด้วยพื้นเพนะครับ นะครับต้นกำเนิดเขามาจากทางภาคใต้เนาะนะครับที่ฝนนะครับ ตกค่อนข้างนะครับ ชุกอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยเป็นนะครับเป็น เป็นสิ่งที่นะครับที่ทำให้อ้อยนะครับเขาเป็นพืชที่ นะครับ ต้องการน้ำพอสมควรนะครับก็ นะครับถ้าพี่ป้าน้าอาเนาะนำมาปลูกแถวๆนะครับภาคอีสานมั่งภาคกลางบางพื้นที่ที่อากาศแห้งแล้งหรือว่าภาคเหนืออย่างตะวันออกตะวันตกอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องน้ำก็สำคัญนะครับสำหรับอ้อยพันธุ์นี้เนาะนะครับก็ให้พอดีครับแต่ว่านะครับอย่าให้เขาแห้งนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับนะครับ หลุมปลูกของผมนะก่อนที่ผมจะปลูกนะครับ ผมก็เคยลงคลิปไปแล้วครับหลุมปลูกผมก็จะใช้พวกนะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยขี้กาดเม็ด ปูนโดโลไมต์ แกลบดิบเก่าแกลบลำเก่านะครับผสมคลุกเคล้ากันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นถ้าจะปลูกก็นะครับคลุกผสมกับน้ำนะครับ ตีเป็นเลนแล้วก็นำท่อนพันธุ์มาวางนะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็ปลูกง่ายๆนะครับก็เหมือนกับปลูกสายพันธุ์อื่นทั่วไปนั่นแหละนะครับ ส่วนการดูแลนะครับเรื่องลำต้นนะครับนอกจากที่เราลอกกับอ้อยช่วยในเรื่อง ส่วนการดูแลเรื่องลำต้นนะครับลำต้นลำป้องเขานะครับนอกเหนือจากเราลอกกับอ้อยนะครับเพื่อ ลดปัญหาการเข้าทำลายของหนอนแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับผมก็จะฉีดพ่นด้วย เมทาลาเซียมกับเบโวเรียนะครับเพื่อป้องกันหนอนนะครับพวกเพลี้ยพวกหนอนนะครับพวกแมลงนะครับไม่ว่าปากกัดปากดูด อย่างนี้ครับนะครับส่วนทางใบนะครับผมก็ฉีดพ่นนะครับพวกน้ำหมงน้ำหมักนะครับ ก็แล้วแต่โอกาสนะครับ อ้อยนะครับเขาก็ค่อนข้างดูแลง่ายนะครับ อ้อยนะครับ ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ ปัญหาของอ้อยหลักๆก็คือนะครับหนอนนะครับที่นะครับส่งผลต่อนะครับ เกิดความเสียหายนะครับหลักๆเนาะก็คือหนอนหนอนกอนี่แหละครับ ส่วนโรคไส้แดงส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเกิดในช่วงนะครับพออ้อยเรานะครับ มาแก่ช่วงช่วงโดยเฉพาะแก่ช่วงหน้าฝนนะนะครับ นะครับ ก็จะเกิดมักจะเกิดปัญหาพวกโรคไส้แดงครับ เราสังเกตว่านะครับ เวลาเราตัดอ้อยนะครับจำหน่ายหรือว่าขายช่วงช่วงหน้าหน้าฝนเนี่ยนะครับ เราสังเกตว่าส่วนใหญ่นะครับลำอ้อยของของเราเนี่ยนะครับจะเป็นโรคไส้แดง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการปลูกอ้อยนะครับทางที่ดีนะผมว่าในส่วนตัวผมก็คือควรปลูกในช่วงช่วงหน้าแล้งครับ นะครับ อาจนะครับ สามสี่ เดือนแรกอาจจะเลี้ยงเขาไปก่อนเนาะนะครับอาจจะปลูกช่วงมกรานะครับ ไปหาเมษาอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ สามสี่ เดือนก็เลี้ยงเขาไปก่อนนะครับหลังจากหน้าฝนนะครับเขาก็จะเริ่มเติบโตค่อนข้างดีแล้วครับแล้วก็จะลากยาวนะครับไปหาปลายฝนต้นหนาวเนาะ นะครับค่อยไปเก็บเกี่ยวอีกทีนึงก็ช่วงหน้าแล้งปีหน้านะครับ ซึ่งตรงนั้นนะครับอายุอ้อยนะครับกว่าที่เราเก็บเกี่ยวนะครับ สามสี่ เดือนนะครับกว่าจะถึงฤดูแล้งนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็นะครับก็ค่อนข้างไม่มีปัญหานะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ครับก็นำเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับอ้อยนะครับมานะครับเล่าสู่พี่ปานาได้พิจารณาเนาะนะครับร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ขอขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ